ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับพร้อมกับเกษตรจังหวัดครับลงพื้นที่ไปเยี่ยมเกษตรกรชาวสวนทุเรียน แล้วก็ชาวสวนลิ้นจี่นะครับเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงของ 21-30 เมษายนนี้ นายสมนึกพรหมเขียวนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนายบรรจงศิลป์วุฒิอุทัยเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามและคณะ ลงพื้นที่ไปที่สวนทุเรียนสามน้ำตำบลบ้านปราโมทอำเภอบางคนทีนะครับเพื่อที่จะดูแลผลผลิตทุเรียนที่ติดผลผลิตแล้วบางส่วน และกำลังออกดอกบางส่วน ซึ่งรุ่นแรกนะครับจะสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณปลายเดือนพฤษภาคม 2566 รุ่นที่2นะครับประมาณเดือนมิถุนายน 2566 ทางด้านของนายเอกชัยเทียนชัยนะครับเจ้าของสวนทุเรียนกล่าวว่า ปีนี้สวนทุเรียนนะครับที่สวนเนี่ยติดผลผลิตแล้วประมาณ 55 ต้น มีอายุตั้งแต่ 20 ปีลงมา มีทั้งหมอนทอง ก้านยาวนะครับ แล้วการทำเกษตรของเขาเนี่ยก็คือเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน จึงทำให้มีสัตว์ประเภทกระรอกเนี่ยมารบกวนพอสมควร ก็เลยต้องใช้วิธีการปลูกกล้วย หรือว่าปลูกมะละกอเข้ามาเพิ่ม เพื่อที่จะให้สัตว์ที่มารบกวนนะครับเปลี่ยนความสนใจดูบ้างก็คือให้ไปกินนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะก็เดินทางไปที่สวนลิ้นจี่ตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาพื้นที่กว่า 4 ไร่ บางต้นนะผู้ชมที่เห็นในภาพแล้วก็คือเริ่มที่จะมีสีออกมาบ้างแล้วนะครับ โดยได้มีการส่งเสริมการบริโภคลิ้นจี่คุณภาพของจังหวัดสมุทรสงคราม โดยเป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมสมุทรสงคราม ขึ้นชื่อว่าเป็นลิ้นจี่ที่มีรสชาติหวาน เนื้อหนากรอบนะครับ มีสีขาวอมชมพู เนื้อไม่แห้งไม่แฉะ เมื่อลิ้นจี่แก่จัดนะครับ เปลือกด้านในก็จะเป็นสีชมพู หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าร่องชาตินะครับ ก็จะมีการเปิดช่องทางให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ มีช่องทางค้าขาย โดยทางจังหวัดเป็นผู้กำหนดจัดงานเทศกาลลิ้นจี่และของดีเมืองสมุทรสงคราม ระหว่างวันที่ 21-30 เมษายน 2516 ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ข้อมูลที่ทางพี่น้องเกษตรกรก็ดีจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ดีได้ประเมินออกมาเนี่ยผลผลิตลิ้นจี่น่าจะอยู่ประมาณทัก 4,000 กว่าตันนะครับ ซึ่งจังหวัดเองก็ได้มีมาตรการหลายๆมาตรการนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการเปิดช่องทางการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะให้เขาสามารถขายผลผลิตได้ราคาดี เพราะว่าลิ้นจี่มันไม่ใช่ว่าจะออกทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละปีที่ออกมาก็เป็นความหวังของพี่น้องในพื้นที่ว่าเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ในส่วนของช่องทางการกระจายผลผลิตเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของการเตรียมจัดงาน วันลิ้นจี่ที่เราจะทำกันในช่วงวันที่ 21 ถึง 30 เมษายนที่จะถึงนะครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลาง